สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ภารกิจเอาชีวิตรอดในโลกแห่งเกมของอาชีพผู้รักษาตอนที่ สิบสอง ถึงตอนที่ สิบสี่ นะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้ หรือว่าอยากจะอ่านของใครนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจ อ่านไปไปไปนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go ตอนที่ สิบสอง เจ้านี่มันแยกร่างเป็นสามร่างจริงๆ ดูเหมือนว่านักดาบเงาจะใช้ทักษะโคลนร่างในการต่อสู้อย่างนั้นสินะ ปรากฏว่าครั้งแรกที่ฉันโจมตีมันนั้น คือร่างเงาของมันอย่างนั้นสินะ โบบันตัวจริงนั้นจู่โจมฉันจากทางด้านหลัง และนั่นคือเหตุผลที่โบบันปรากฏตัวมาจากด้านหลังของฉัน มันน่าจะเป็นเงาและสามารถสับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้งั้นสินะ เป็นงานที่ยากจริงๆ ไม่ว่าฉันจะพยายามมากสักเท่าไหร่ เธอก็ไม่สนใจฉันเลย แต่เธอกลับมาสนใจคนแบบแกเนี่ยนะ ถ้าหากแกอยากรู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของฉัน ถ้าอย่างนั้นฉันจะแสดงให้แกได้เห็น การโจมตีที่แท้จริงของนักดาบเงาก่อนที่แกจะตาย งั้นเหรอ ฉันจะเอาชนะแกให้ได้ ไปเล่นกับมันสักยกสองยกสิ มันแข็งแกร่งมาก แม้จะเป็นแค่ร่างคน ฉันก็ยังยากที่จะต้านการโจมตีของมันเลย แถมร่างเงาของมันยังมีถึงสองตัวอีก ก่อนหน้านี้แกแค่โชคดีเท่านั้นแหละ แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกับครั้งก่อนแน่ อะไรกัน มันสามารถหลบหลีกการโจมตีของซันได้อย่างนั้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฮะ เมื่อกี้เกือบตายจริงๆแล้ว ยินดีด้วย จากความคล่องตัวของคุณทำให้คุณได้รับทักษะสายฟ้าแลบ ทักษะที่ซ่อนอยู่นี้ เมื่อคุณถูกโจมตีหรือว่าตกอยู่ในอันตราย จะได้รับทักษะการหลบหลีก ทักษะสายฟ้าแลบ หลบหลีกความเสียหายกายภาพภายในสองนาที ไม่สามารถหลบหลีกความเสียหายเวทได้ และการโจมตีครั้งต่อไปของคุณจะแรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาคูลดาวน์ห้านาที ถ้าไม่ได้ทักษะนี้ช่วยไว้ ฉันคงตายไปอีกรอบแล้ว แบบไม่ต้องสงสัยเลย เอาละ เข้ามาพร้อมกันทั้งสามเลยก็ได้นะ เฮ้อ เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อ น่าสนใจ น่าสนใจมาก ที่โดนไปขนาดนั้นแล้ว แกก็ยังไม่หนี แต่แกทำลายได้แค่ร่างโคลนของฉันเท่านั้น หลังจากนี้จะเริ่มต้นเกมที่แท้จริงแล้ว ดาบเงากลับมา ฉันยอมรับแกเป็นศัตรู ฉันประเมินแกต่ำไปจริงๆ เสินจือ ฉันจะไม่เล่นกับแกอีกแล้ว หลังจากนี้คือการเอาจริง สุดยอดเทคนิค ดินแดนเงา เอช พี ของคุณหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ โปรดรักษา เวนเอ๋ย ถ้าไม่มีอาวุธแบบนี้ก็ทำได้แค่หลบต่อไปเท่านั้น ฮะ อะไรกันน่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ความตายมันกำลังมาเยือนแกแล้ว ที่นี่แหละคือสุสานของแก เสินจือ หยุดได้แล้ว ตอนที่สิบสาม หยุดก่อนแล้วบอกฉันมาที เสินจือไม่เป็นอะไรใช่ไหม เออฉันสบายดี ไปกันเถอะ พายุฝนฟ้าคะนองกำลังมาแล้ว ฮ่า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  ไร้สาระ อูเบ แกคิดว่าแกจะสามารถออกไปได้ง่ายๆเพียงแค่แกเข้ามาหยุดอย่างนั้นเหรอ แกอยากตายหรือยังไง ความรู้สึกที่ถูกกดดันนี้มันอะไรกัน ความรู้สึกที่น่ากลัวนี้ โธ่เว้ยฉันจะฆ่าแกซะ ทันใดนั้นก็มีแจ้งเตือนเด้งขึ้นมานะครับเสร็จสิ้นภารกิจเอาชนะนักดาบเงาเงื่อนไขการเอาชนะเอาชนะโบบันนักดาบเงารางวัลแผนที่คูณหนึ่งค่าประสบการณ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้รับกุญแจที่ถูกซ่อนอยู่ เฮ้ออะไรกัน ระบบตัดสินว่าสันชนะมันได้อย่างนั้นเหรอ พายุฝนฟ้าคะนองกำลังมาแล้วเรารีบไปกันเถอะ บอสเรารีบไปกันเถอะพายุกำลังมาแล้วการประลองจบแล้ว เสินจือกลับมาก่อนเรายังไม่ได้ตัดสินผลแพ้ชนะกันเลยนะ เสินจือกลับมาสู้กันก่อนสิวะเฮ้ยพวกแกสองคนปล่อยฉันนะเว้ย ผู้ชายคนนั้น ไม่มีเวลาแล้วเราต้องรีบกลับไปก่อนที่พายุฝนฟ้าคะนองจะเข้ามาเต็มที่ ไปแล้วครับ แล้วภาพก็ถูกตัดมาที่กระท่อมนะนะเอาละเซินจืออย่าขยับนะ โอ้ยเจ็บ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 อดทนหน่อยนะ ถ้ายังขยับอยู่แบบนี้ฉันท้ายคุณไม่ได้หรอกนะคะ ขอโทษนะที่ต้องรบกวนคุณและก็คุณปู่อีกครั้ง ขอโทษอะไรกันแต่ไม่คิดเลยนะคะว่าคุณจะเก่งขนาดนี้ หลังจากการได้ค่าประสบการณ์มา ไม่มีการอัปเกรดใดๆและฉันยังอ่อนแอเกินไปในเรื่องการต่อสู้ฉันต้องพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งกว่านี้ อ๋อเซลี่โบบันรู้จักกับคุณปู่อูเบด้วยอย่างนั้นเหรอ ใช่ฉันกับโบบันโตมาด้วยกันจะพูดยังไงดีล่ะพวกเราคงเป็นเหมือนกับพี่น้องกันละมั้ง เอาละแผลทั้งหมดได้รับการรักษาแล้ว ขอบคุณนะแซลลี่ ฉันมากกว่าที่ควรจะขอบคุณคุณน่ะ เซินจือ คุณพักผ่อนเถอะนะฉันต้องออกไปช่วยคุณปู่อูเบก่อนตกลงระวังตัวด้วยล่ะ ฝนตกหนักเหมือนกับในวันนั้นเลย ตอนนี้แม่กับน้องจะเป็นยังไงบ้างนะ เธอคงจะกังวลมากแน่ๆถ้าหาฉันไม่เจอ แต่อีกไม่นานนี้ฉันคงจะได้กลับแล้ว หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจจัดการโบบัน ฉันได้รับแผนที่ของลาโทนายามาแล้ว เพียงแค่เดินทางตามแผนที่ไปก็จะเจอกับวิหาร และจะสามารถออกไปได้ด้วยการเอาชนะบอสข้างใน ฉันจะออกเดินทางทันทีที่ฝนหยุดตก ในจังหวะนั้นมีข้อความปรากฏขึ้นมาคุณได้รับกุญแจที่ถูกซ่อนอยู่ กุญแจที่ถูกซ่อนมันคืออะไรกัน ระหว่างการต่อสู้จะมีหีบสมบัติลึกลับแบบสุ่มหลากสีได้แก่สีขาวสีเขียวสีม่วงสีแดงสีส้มและก็สีดำ และในหีบสมบัติพวกนั้นจำเป็นต้องใช้กุญแจในการเปิดและจะสุ่ม drop อัคนีหรืออาวุธรวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่มีในร้านค้า แบบนี้นี่เองระหว่างการต่อสู้จะสุ่ม drop หีบสมบัติน่าสนใจจริงๆ ได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว ทันใดนั้นคุณปู่ก็กลับมานะครับคุณปู่อูเบกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ขอโทษทีนะเซินจือที่เมื่อกี้ไม่ได้เข้ามาดูอาการของเธอ ฝนตกหนักมากซะเลยต้องออกไปปกป้องข้าวที่เพิ่งปลูกนะ ไม่เป็นไรครับว่าแต่มาหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่าแผลเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรมากหรอกครับแค่พักผ่อนไม่กี่วันก็หายดีแล้วละ ดีแล้วละ ไม่คิดเลยจริงๆว่าเธอจะสามารถเอาชนะโบบันได้ เขาเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้าน ที่จริงแล้วถ้าโบบันไม่ดูถูกศัตรูผมก็คงจะไม่มีโอกาสชนะได้เลย ฉันรู้ถึงความแข็งแกร่งของโบบันดีแต่การต่อสู้นะไม่ได้วัดกันแค่ความแข็งแกร่งเท่านั้น แต่เธอนะก็เอาชนะเขาได้นี่นา คุณปู่อูเบแซนลี่กับโบบันโตมาด้วยกันอย่างนั้นเหรอครับแล้วทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้กันล่ะ เรื่องมันยาวนะ ตอนที่สิบสี่ วันนั้นฝนตกหนักเหมือนวันนี้เมื่อสิบปีที่แล้วซันกับแซลลี่เพิ่งเข้าไปในลาโทนายาได้ไม่นาน ตอนนั้นเราเจอบ้านหลังหนึ่งและกำลังจะเข้าไปหาพวกเขา เราพบว่ามีสัตว์ประหลาดที่แปลกประหลาดโจมตีบ้านหลังนั้นอยู่ แต่ว่ามันสายเกินไป ปีศาจได้ฆ่าทุกคนในบ้านหลังนั้นไปแล้ว โชคยังดีที่ยังมีเด็กคนหนึ่งที่ยังรอดชีวิตอยู่ แม่เป็นอะไรไป แม่ฟื้นสิ ฮือแม่ฟื้นสิ เด็กคนนั้นคือโบบัน หลังจากนั้นโบบันก็ฝังพ่อแม่ของตัวเอง และซันก็รับเลี้ยงโบบันนับตั้งแต่นั้นมา แล้วทำไมโบบันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ โบบันรู้สึกว่าเป้าหมายของชีวิตของเขาคือการตามล่าสัตว์ประหลาดที่ฆ่าพ่อแม่ของเขา และซันบอกให้เขาล้มเลิกความคิดนั้นและใช้ชีวิตต่อไปซะ ยังมีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังจนคาดไม่ถึงมากมายอยู่ในทะเลทรายลาโทนายาแห่งนั้น สัตว์ประหลาดที่ฆ่าพ่อแม่ของโบบัน แม้ว่าฉันจะใช้พลังเต็มที่ ก็ใช่ว่าฉันจะสามารถฆ่ามันได้ เพราะงั้นไม่ต้องพูดถึงโบบันเลย หลังจากนั้นเขาก็ออกไปจากที่นี่ สัตว์ประหลาดที่แม้แต่อูเบยังคิดว่าแข็งแกร่งงั้นเหรอ น่ากลัวจริงๆ เอาละ ฉันพูดมากเกินไปแล้ว พักผ่อนต่อไปเถอะนะ ฉันได้รับแผนที่มาแล้ว และต้องเดินทางผ่านทะเลทราย จึงจะไปถึงวิหารนั่นได้ ฉันไม่รู้ว่าในทะเลทรายลาโทนายานั้น มีเจ้าพวกสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังอยู่อีกกี่ตัว ถ้าฝืนไปแล้วก็คงไม่พ้นถูกเจ้าพวกนั้นฆ่าตายแน่นอน ด้วยความแข็งแกร่งของฉันในตอนนี้ ฉันอาจจะถูกสัตว์ประหลาดฆ่าก่อนที่จะไปถึงวิหารนั่นแน่นอน ครั้งล่าสุดที่ฉันสู้กับสัตว์ประหลาดนั่น แม้ว่าฉันจะได้โบนัสเพิ่มค่า status มาก็จริง แต่ฉันก็ยังถูกฆ่าอย่างง่ายดาย ไม่ได้ ฉันต้องพัฒนาตัวเองต่อไปอีก คุณปู่อูเบ รอเดี๋ยวก่อนครับ คุณปู่อูเบ สอนวิธีการต่อสู้ให้ผมหน่อยเถอะครับ ผมอยากแข็งแกร่งขึ้น อยากไปที่วิหารแห่งนั้น และออกไปจากที่นี่ พักผ่อนให้เพียงพอเถอะ คุณปู่อูเบจริงๆนะครับผมพูดจริงๆนะว่าเราสามารถออกไปจากที่นี่ได้ โธ่เว้ยนี่ฉันกำลังพูดอะไรอยู่ที่โบบันเลือกที่จะไปจากที่นี่ก็เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอไม่มีทางเลือกอื่นฉันคงต้องไปทางทั้งแบบนี้แล้วล่ะนะ พรุ่งนี้หลังจากที่พายุหยุดไปเจอกันที่เนินเขา ถ้าเธอผ่านการทดสอบของฉันได้ละก็ฉันสัญญาว่าจะสอนให้เธอ ไม่ต้องห่วงครับผมผ่านการทดสอบแน่นอน เซินจือ ฉันไม่รู้ว่าทำไมหลังจากที่ฉันได้พบกับนาย ฉันก็มีความหวังว่าจะได้ออกไปจากที่นี่อีกครั้ง ในการต่อสู้ก่อนหน้านี้พลังของเซินจือพุ่งออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัวแม้ว่าก่อป้องกันซึ่งเป็นทักษะการป้องกันที่ทรงพลังที่สุดของฉันก็ยังมีรอยร้าว บางทีเด็กคนนี้อาจจะพาทุกคนออกไปจากที่นี่ได้จริงๆก็เป็นได้ ทันใดนั้นก็มีแจ้งเตือนภารกิจเด้งขึ้นมาอีกแล้วหรือเปล่า อะไรกันกิจวัตรประจำวันงั้นเหรอวิ่งระยะไกล หนึ่งหมื่น เมตรวิดพื้น สามพัน ครั้งซิทอัพ สองพัน ครั้ง นี่มันการฝึกเป็นซูเปอร์ฮีโร่สัสๆแต่นี่คือภารกิจที่จะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้และฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ แล้วภาพก็ได้ถูกตัดที่วันต่อมา ระบบมีน้ำใจจริงๆเตรียมภารกิจสำหรับงานหนักในอนาคตไว้แล้วสินะ อ๋อมันนานมากแล้วที่ฉันไม่ได้รู้สึกว่าต่อสู้อย่างมีเป้าหมายแบบนี้ ความท้าทายแบบนี้มันน่าตื่นเต้นจริงๆโบนัสแต้มอัปเกรด skill สี่แต้ม ได้แต้มอัปเกรด skill มาอีกสี่แต้มงั้นเหรอ ดูจากทักษะการรักษาและการป้องกันของฉันแล้ว สองคะแนนใส่ไปที่ความฉลาดส่วนอีกสองคะแนนที่เหลือใส่ไปที่ความอดทนก็แล้วกัน เซินจืออยู่นี่นี่เอง แซลลี่มาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ ฉันไปหาคุณแต่เช้าเพื่อที่จะเอาอาหารไปให้คุณแต่ว่าไม่พบเลยฉันเลยถามคุณปู่อูเบไปเขาบอกว่าคุณน่าจะอยู่ที่นี่นะ ทำไมคุณไม่ใส่เสื้อผ้าล่ะคุณกำลังฝึกฝนอยู่งั้นเหรอคุณคงจะหิวแล้วสินะนี่คืออาหารเช้าของคุณ คุณปู่อูเบบอกว่าจะสอนผมต่อสู้เพื่อปรับตัว ผมจึงออกมาฝึกฝนแต่เช้าเพื่อออกกำลังกายน่ะ เอ๊ะ อะไรนะ คุณปู่บอกว่าจะสอนวิธีการต่อสู้ให้คุณอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว อยากรู้จริงๆ ว่าคุณจะปลุกความสามารถในการต่อสู้แบบไหนขึ้นมากันนะ ความสามารถงั้นเหรอ ฉันสามารถปลุกความสามารถได้อีกอย่างนั้นเหรอ ฉันก็มี skill รักษาอยู่แล้วนะ แน่นอน skill การรักษาเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับคุณเท่านั้น หลังจากที่คุณปลุกพลังแล้ว คุณก็จะได้รับความสามารถของคุณเองอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสัน คุณปู่อูเบ และโบบันต่างก็มีพลังแตกต่างกัน อาชีพคือทิศทางเท่านั้น ในขณะที่ธรรมชาติจะเป็นคนกำหนดทักษะของเราเอง แบบนี้นี่เอง ฉันอยากจะรู้จริงๆว่า ทักษะที่จะถูกปลุกขึ้นมา มันจะเป็นอย่างไรกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจเอาชีวิตรอดในโลกแห่งเกมของอาชีพผู้รักษานะครับ ตอนที่ สิบสอง ถึงตอนที่ สิบสี่ เนาะแล้วสำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้ หรือว่าอยากจะอ่านของใครนี่นะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจอ่านไปไปนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย